ไม่ต้องไปว่าเกิดแรมขึ้นลงไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งสิ้นสนแค่ว่าคุณคือคนวันอาทิตย์กดเลขหนึ่งฟังดีๆนะคะ คนวันอาทิตย์ ทุกครั้งที่ถึงวันอาทิตย์ฟังดีๆฟังดีๆนะคะทุกครั้งที่ถึงวันอาทิตย์เมื่อไหร่เมื่อนั้นนะคะให้คุณมองหาเหตุแห่งบุญให้เจอหนึ่งครั้งง่ายนิดเดียวง่ายมากมองหาเหตุแห่งบุญให้ได้หนึ่งครั้งครูยกตัวอย่าง ตื่นขึ้นมาปุ๊บยิ้มให้กับตัวเองอย่างโคตรมีความสุขหรือขอบคุณตัวเองได้อย่างสุดซึ้งหรือโอนตังให้พ่อให้แม่หรือไปทำบุญหรือไปตักบาตรหรือทำความดีอะไรก็ได้หนึ่งอย่างซึ่งเป็นเหตุแห่งบุญ คนเกิดวันอาทิตย์ หาเหตุแห่งบุญค่ะทำอะไรก็ได้ที่เรียกว่าเหตุแห่งบุญ เหตุแห่งบุญหมายความว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์ใช่ค่ะวันอาทิตย์เยอะมากบอสพี่อูเกิดวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะเลขหนึ่งคือคุณจะต้องหาเหตุแห่งบุญให้เจอหนึ่งครั้งแล้วจำมันให้ได้อย่างเช่นยกตัวอย่างสมมุติว่าวันนี้วันอาทิตย์นะคะเหตุแห่งบุญยังไม่ได้ทำบุญเลยทำอะไรดีนึกอะไรไม่ออกไปอยู่หน้ากระจกเอ้ยแต่คุณต้องรู้สึกให้ได้ถ้าสมมติคุณบอกว่าการยิ้มเป็นบุญคุณจะไปแค่ มันไม่ได้ ยิ้มคือต้องยิ้มจริงๆถ้ายังทำไม่ได้เปลี่ยนหาเหตุแห่งบุญใหม่โทรไปบอกรักแม่ดีกว่าแม่หนูรักแม่นะคิดถึงนะคะแล้วแม่มึงกินยาไม่เขย่าขวดเหรอร้อยวันพันปีมึงเคยโทรมาบอกรักเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อ้า ก็ใช่ไงแม่ก็หนูรักแม่อย่างเงี้ยค่ะเป็นไหมคะเหตุแห่งบุญคือความสุข อะไรก็ได้ค่ะที่เกิดสุขเรียกว่าเหตุแห่งบุญทั้งหมดให้เงินลูกเอ้ยลูกอยากกินไอติมเอาไปเลยลูกถ้าเป็นเมื่อก่อนเหรอประหยัดประหยัดหน่อยเมื่อวานก็ไอติมแล้วนะวันนี้ไอติมอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ละอันนี้เหตุแห่งกรรม เหตุแห่งบุญคือการทำอะไรก็ได้ค่ะให้มีความสุขค่ะหนึ่งเรื่องพอนะแต่ที่เหลือทำบาปเหรอไม่ใช่นะคะก็ทำดีต่อไปแต่คนเกิดวันอาทิตย์หาเหตุแห่งบุญให้ได้หนึ่งเรื่อง เสร็จแล้วฟังให้ดีนะคะสิ่งที่คุณจะได้รับ คุณต้องหาให้เจอทุกวันอาทิตย์ฟังปากชนิตานะคะอยากเปลี่ยนชีวิตอย่าขี้เกียจคุณคะให้ทำเรื่องง่ายๆแค่นี้ขี้เกียจก็ไม่ต้องรวยไม่ต้องรวยครูเป็นคนชัดเจนให้ทำของง่ายแม่งทำไม่ได้แต่อยากรวยคุณรู้ไหมคนรวยนี่มันของยากนะคุณมันไม่ได้ของง่ายนะคุณเพราะฉะนั้นการที่ให้คุณทำแค่อย่างเดียวแล้วมันเป็นเรื่องยากสำหรับคุณมันรวยไม่ได้เข้าใจนะคะอันนี้หมอดูฟันธงอันนั้นฟันธงอันนี้ฟันยับนะคะหมอดูฟันยับเลยโอเคนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอาจจะโหดนิดนึงนะคะอาจจะเป็นหมอดูสายโหดนิดนึงเป็นหมอดูฟันยับเลยโอเค หากว่าคุณหาเหตุแห่งบุญเจอฟังนะคะคนวันอาทิตย์สิ่งที่คุณจะได้รับ คุณจะได้เงินก้อนโตโตมาก อันนี้เรื่องจริงนะอย่านะคะแม่หมอพูดเล่นไม่ได้นะคะทุกอย่างเป็นศาสตร์และศิลป์ นะแต่ไม่พูดว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคนที่มาฟังเขามีหัวสมองทุกคนไม่ต้องบอกให้เขาใช้วิจารณญาณนะจ๊ะ จะบอกว่า คนที่เกิดวันอาทิตย์ถ้าคุณหาเหตุแห่งบุญเจอในทุกวันอาทิตย์คุณคะแล้ววันอื่นไม่ต้องทำดีหรอกคะคุณคะเอาสมองคิดนิดนึงดีทุกวันดีทุกวันสม่ำเสมอแต่วันอาทิตย์ต้องดีกว่าทุกวันเข้าใจหรือยังคะเราทำดีอยู่แล้วค่ะเรายิ้มบอกรักตัวเองเรารักพ่อแม่เรานู่นนี่นั่นดีอยู่แล้วแต่วันอาทิตย์ต้องพิเศษคือคุณต้องหาเหตุแห่งบุญให้เจอนะคะเหมือนการขุดหาสมบัติสมบัติของคุณมันอยู่ในวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นคุณต้องขุดเจาะหาเหตุแห่งบุญของคุณให้เจอในวันนั้น แล้วสิ่งที่คุณจะได้รับอย่างชัดเจนคือคุณจะได้เงินก้อนโตเสร็จแล้วนะคะการทำธุรกิจของคุณคุณจะได้เจอคนที่ทรงพลังคุณจะได้เจอคนที่มีพลังเหนือกว่าคุณมาค้ำจุนคุณตลอดไปฟังนะคะชนิตาพูดไม่ผิดนะนี่เรื่องจริง นี่เรื่องจริง คุณจะได้ทรัพย์ก้อนโตที่สำคัญคุณจะได้คนที่มาเกื้อหนุนคุณคนที่มาช่วยให้คุณนะคะ สนับสนุนคุณแล้วทำให้คุณนะคะแบบโอ้โหแบบประสบความสำเร็จแต่คนที่จะมาหนุนคุณเขาจะมีพลังเหนือกว่าคุณนะคะเขาจะมีพลังเหนือกว่าคุณอย่างเช่นสมมติคุณขายออนไลน์คุณจะได้ทีมงานที่โคตรทรงพลัง สมมติคุณขายออนไลน์คุณจะได้ทีมงานต่างประเทศคุณจะได้ทีมงานที่มหัศจรรย์มากๆแบบนี้ค่ะที่แบบเฮ้ยมาถึงปุ๊บก็ดันคุณขึ้นรวยเลยแบบนี้ค่ะให้ไปสังเกตนะมีคนเคยเจอแล้วที่อยู่ๆดันคุณขึ้นสูงแล้วทุกวันนี้คุณแตะเงินล้านไปเรียบร้อยแล้วค่ะให้คุณไปสังเกตนะคะคนวันอาทิตย์ ให้คนวันอาทิตย์ไปสังเกตดูนะคะว่าคุณได้รับมันแล้วหรือยังคุณจะได้รับเงินก้อนโตแล้วคุณจะได้รับคนจะได้เจอคนที่มาสนับสนุนคุณโดยพลังงานเขาจะเหนือกว่าคุณแน่นอนเขาจะเหนือคุณในทุกด้านอย่างเช่นอาจจะดูด้านต่างประเทศอาจจะเป็นด้านในเรื่องเกื้อหนุนยอดขายอาจจะเป็นในด้านของอะไรก็ตามแต่อาจจะเป็นด้านการศึกษาอาจจะเป็นในด้านการงานที่เขามีงานดีกว่าแล้วมาให้การสนับสนุนหรือการช่วยเหลือคุณในเรื่องของงานบัญชีงานอะไรแบบนี้ค่ะคุณจะได้รับคนเหล่านี้ค่ะมาเกื้อหนุนนี่คือคนวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นคุณไปหาเหตุแห่งบุญให้เจอหนึ่งเรื่องของคนวันอาทิตย์แล้วคุณจะได้ลาภก้อนโตแล้วก็ได้คนที่มีพลังงานมาหนุนคุณนะคะคนเกิดวันจันทร์ยังไม่หมดค่ะ ยังไม่หมดนะคะยังไม่หมด เมื่อไหร่ที่คุณฟังดีๆนะคะคุณชอบอะไรง่ายๆเนาะไม่ยาก เมื่อไหร่ที่คุณเห็นอะไรก็ตามแต่ที่เป็นสีครีม ฟังปากชนิตาสีครีมรู้จักสีครีมไหมคะสีที่เหมือนขาวเหมือนเหลืองอ่อนๆแต่เป็นสีครีมเมื่อไหร่ที่คุณจ้องอะไรก็ตามแต่หรือเห็นอะไรเป็นสีครีมให้คุณบอกรวยรวยรวยทุกครั้ง หรือเวลาคุณเห็นเสื้อสีครีมคุณอาจจะซื้อมาใส่แล้วรวยใส่แล้วรวยใส่แล้วรวยหรือคุณเห็นไอศครีมที่มีสีครีมโอ้ยกินแล้วรวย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 